ถึงมาแล้วเราจะไปเอาหน่อไม้กัน ไปเอาหน่อไม้พี่น้องไปซับเอาหน่อไม้ หน่อไม้อ้าวไอ้ดำ โด โอ้ยแม่ตัวน้อยนั่นก็อ้วนแท้ อ้วนตุปุอยู่
แม่มันดูไก่คนเดินลูกเออ
อ้วนอ้วนกว่าไอ้แพนด้าอีกไอ้มาน้อยตัวนั้น
มา ต้มกิน
<laughs>
เอ้ยยังต่างไปของหน้า
ยายฟังวิทยุ <coughs> คุณแม่ฟังวิทยุ ฟังข่าวฟังข่าว พ่อใหญ่สำลิดไปแล้วมั้งส่งเปิง เอา เอมมี่ ไปเอาอันไปเอาเสียมก่อน เสียมเฮาอยู่ใส่นอ มันต้องหั่นน่ะ
สอง
โอ้ยแม่มันบินเบิดและบ่โอ้ยมันจะบินแล้วคนว่ามันยาวหั่นนะพี่น้องเขาว่าอัน
เขาแก่มักซอก
<laughs> น้องไม้บิน <laughs> มันยาวเออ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 น้ำ
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โห
น้ำมันบักเออเออเออนะเออโอ้ย น้ำบักจับ ก็
ทางทางเข้าก็มีให้เข้าแต่เราไม่
อุ้ยอ่าเพิ่นมาลกหญ้าแม่ สังว่ามันขนาดเด้อเดียวนี้ อ่าแม่คือมันแถแดดกระโดด
เอาย่าหาดีมานั่งมือเรานั่งคู่มือ
เด้ ไปพี่น้อง
เราก็มานั่งลุกเลย
เอ้ยยายเพิ่นไปใส่บ่ได้ดอก
ลุกก็นั่งอยู่นี่แล้ว
โอ้ยอยู่ใน เอมก็ได้เว้าไป เด้พี่น้องเอ้ย นี่หนึ่งหน่อ
ถ้าเจ้าแกบอกต่อก็ต้องได้
สองหน่อ สามหน่อสี่หน่อห้าหน่อ
นี่แค่น้องหนู
หกหน่อ บักบักเอาเลยพี่น้องเลยมันจะบินละพี่ มือนิ่งนะจ๊ะมือกล้อง
แต่กล้องให้เทพไม่ต้องกลัว
อืมมันซ่อนกันเลยพี่น้อง มันจะเอาไปเผาหน้า เก็บไปเผาไปเผา เขียนไว้เอา สอง เดี๋ยวมันก็เข้ากับจะได้ตัวนี้ สี่มือละ อืม ตัดออกก่อน อืม ตัดออกซะเนาะตัวนี้ นี่ตัวนี้คมคมเด้อพี่น้องเอ้ย คมมากเลยนี่ตัวนี้เนี่ย ใช้ได้ ทุกอย่าง
ยกเว้นบักขี้หิน มันจะบินแล้วจ้ะ
มันจะบินแล้วสิ อืม มันจังบอกเครื่องบัดนะคะ เดี๋ยวพี่น้องตัวนึง
จักหน่อยก็ต้องเปิดเพลง
เอมมี่มา
งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดละบัดนี้
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
เยอะจัด
นี่อันไหน
Take my hand ของทาง เนื้อขาวมากเลย
ตัวใหญ่มากใช่ไหม
อยู่ในนั้นก็เยอะ อุ๊ย ตัว
อันนี้รอบสามรอบที่สองหัน ยายแล้วมาเอาเอาไปเฮ็ดทำไมสมแล้วพี่น้อง นี่ดิ
โอ้ตะกล้องตก
เดี๋ยวเราวาง เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปเอาต้นนั้นก่อน
ตะกล้องตกคันแทนะ
เดี๋ยวไปเอาต้นนี้ก่อนนั่งนี้ก่อนกอนี้ก่อน
โอ้เยอะจ้ะ
เอากอนี้ก่อน
นะ ตะกล้องต้องอยู่ใต้
อึ๊บอึ๊บ โอ้ต้นอันล่ำต้นนี้หมายถึงว่ามันมันบินสูงเอาเด้อพี่น้องบ่เอาตัวนี้ นี่
สู้มากจ้ะ อีกสักหน่อยมันก็น่าจะบินขึ้นไปบนฟ้าเลย
สูงแล้ว อืมตัวนี้เราก็ไม่เอานี่
มันมีปีกแล้ว
เออเขาเรียกเขาเรียกว่ามันบินแล้ว
ใช่
ไอ้ซุมนี้น่ะ
ตัวที่เราเอาเมื่อกี้กำลังหัดบิน
อืม อ่ะ อ่ะเอมมี่เอาไป
ตะกองเตี้ย
เอมมี่เอาไป ปล่อยมัน
นี่ค่ะ
ขยายมั่งก็ได้ค่ะ
ฟังแต่เพลง
อินดี้เนาะ
อินดี้จังเลยกะมาลองกองเก่งมาน้องมาเน่งมับ
พอแล้วปล่อยให้มันขยายมั่งมันไป อืม
เจอแล้วจ้ะ
ตัวนี้เอาได้ตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่บินตัวนี้ยังเพิ่งออกออกจากไข่
อืม
อันนี้เพิ่งออกจากไข่
เออเออเออ
มีตั้งหลายขนาดนะจ๊ะ
ตัวนี้ ตัวนี้หันพอดีจะเอาไปต้มกินกับแจ่วตัวนี้ ต้ม ให้คุณยายต้ม ส้มนี้เราไปต้มพอดีเลย ส้มนี้ ต้ม
มีหลายขนาด
ตัวนี้จะเอา
หลายขนาดมาก
ฟาดหน้าเจ้าของ โอเค
โอเคเยอะมาก
ไปเดี๋ยวไปเบิ้งสองต้นกัน
นี่
มาเบิ้งต้นสิพี่น้องไอ้ต้นนั่นกองไว้หันก่อน พูน ต้นอันสองตกเห็นไหม ใช่แน่อยู่บอกโอ้ย
หาตะกล้องจะไปไงเนาะบัดนี้
โอ้ยรอดกันเลย อันนอตัวนี้หัน นอนี้ได้อยู่นอนี้ เอามีดปาดเอาอืมน้ำบ่ยืดมันบ่คือหน่อไม้กระสะนะ หน่อไม้กระสะมันมีหนาม เอาเอา เออเออเออแม่กระตะ โอ้โห มันยากอยู่นะตรงนี้ ป้าดมันนั่นเห็นก้อนนั่นไหมเห็นอัน ตัวนี้หันบ่ ได้ยาวปานนี้เด้ เออ ยาวปานนี้เด้พี่น้องวังหัน มันแรงพี่น้องเอ้ยแรงหลายฝนท่านได้ตกแต่คลิปผุ่นก็ ว่าเป็นสิเป็นเดือนแล้วเนาะพี่น้องนี่มาหอดมานี่ก็ยังฝนบ้านได้ตกอยู่เด้นี่ โอ้ยางขวบมันน้ำบักจัก บ่ได้แห้งแรงคักแดด โอ้ แดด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 เห็นตาอางอมๆอยู่ผุ่นป้าดอาเพิ่นมาเอาหญ้าให้เขาเพิ่นแหม แดดกระดออาเอ้ย แดด บ่วินแดดบ่ อู้ที่แม่นเล่ามันเล่าดูอา <laughs> แดดก็อดเอาดอกติ สอนหญ้าบ่ <laughs> หญ้าหลายก็ดอเนาะ จ้ะพี่น้อง ไอ้ละ เดี๋ยวใส่กระตา ปาดพี่น้องอันเหงื่อไหลย่อยปอกๆเลยห่อนเหมือนบรรยากาศฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคัก เอานอนนี่ก่อนนี่ ก่อนนี้ได้สามนอ เบิ่งดูเหงื่อ โอ้ย ห่อนคักห่อนแน่เนาะ จ้าเมื่อนี้ก็พามาเอาหน่อไม้รอบรอบสองแต่ว่าหัน อัน รอบ รอบที่สามละแต่ว่ารอบที่สองหัน ใหญ่เพิ่นเป็นคนมาเอา จ้า <laughs> ก็พบพ้อกันไหมเนาะจ้าเนาะ พบพ้อกันไหมคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะจ้าเด้อ สวัสดีจ้าพบพ้อกันไหมจ้า